สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับที่ช่อง เม็กมอเตอร์คาร์ เช่นเคย วันนี้เราจะมารีวิวรถที่เข้ามาใหม่อีกหนึ่งคัน แต่ก่อนอื่นนั้นขอฝากทุกท่านช่วยกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดการรับชมของรถบรรทุกมือสองสวยๆคันต่อไปด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำรถ หก ล้อ ISUZU NPR หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้ารถออกห้างแท้ปี สองห้าสี่ศูนย์ สำหรับลูกค้าที่กำลังมองหารถบรรทุก หก ล้อมือสองสภาพสวยๆไปไว้ใช้งานอยู่สักคันนั้นนะครับ รถคันนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่สภาพค่อนข้างน่าสนใจกันเลยทีเดียว โดยรถคันนี้มีกระบะความยาวบรรทุกนั้นยาวถึง ห้า เมตร หรือลูกค้าต้องการเป็นคอกบรรทุก ทางเราก็ยินดีที่จะต่อคอกบรรทุกขึ้นให้ใหม่ให้เหมาะกับการใช้งานของลูกค้า หรือหากลูกค้าต้องการที่ให้เราเพิ่มเติมต่อเติมส่วนไหน เก็บงานเก็บสีกระบะรอบคัน อย่างคันที่เห็นในภาพลูกค้าก็สามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามกับพวกเราได้เลยนะครับ ลูกค้าท่านไหนที่ดูอยู่และสนใจอยากจะเป็นเจ้าของรถคันนี้ราคาอยู่เพียงแค่ สามแสนห้าหมื่น บาทเพียงเท่านั้นนะครับหรือลูกค้ามีเงินสดไม่เพียงพอเรามีบริการรับจัดไฟแนนซ์ทั่วประเทศโดยดอกเบี้ยราคาถูกรถคันนี้สามารถจัดไฟแนนซ์ได้สูงสุดถึง สองแสนห้าหมื่น บาทลูกค้าสนใจอยากจะเป็นเจ้าของรถคันนี้สามารถโทรเข้ามาพูดคุยต่อรองสอบถามราคากันกับพวกเราได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม สี่ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ สอง เก้า และ ศูนย์ แปด สอง แปด สี่ หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า สาม นะครับ มาดูสภาพช่วงล่างและคัสซีของรถคันนี้กันต่อเลยนะครับสภาพแชสซีของรถคันนี้เป็นสีเดิมๆออกจากโรงงานมาคัสซีเรายังไม่ได้ล้างนะครับแต่รับประกันว่าคัสซีของรถคันนี้นั้นสภาพสวยตลอดทั้งเส้นตามเต้าแหนบตามจุดต่างๆยังไม่มีรอยผุนะครับคัสซีไม่มีหักไม่มีผุไม่มีดามแหนบได้มีการเสริมมาแล้วเรียบร้อยนะครับเฟืองท้ายเป็นเฟืองท้ายเดิมออกจากโรงงาน ระบบเบรกยังสามารถใช้งานได้ปกติดีเป็นทุกล้อนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกมือหรือว่าเบรกเท้านะครับรอยรั่วซึมต่างๆตามล้อยังไม่มีให้เห็นนะครับโดยรวมแล้วสภาพช่วงล่างของรถคันนี้นั้นถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่สภาพค่อนข้างดีอยู่พอสมควรเลยนะครับ ภายในของรถหกล้อคันนี้ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่รักษาสภาพความเดิมของภายในได้ดีอย่างมากๆเลยนะครับ เบาะยังเป็นเบาะเดิมตั้งแต่ออกจากบริษัทมาแผงข้างประตูคอนโซลนะครับหรือว่าจะเป็นผ้าปูพื้นต่างๆยังเหลือครบแทบทุกชิ้นเลยก็ว่าได้นะครับและที่สำคัญของรถคันนี้มีแอร์มาให้พร้อมแล้วเรียบร้อยนะครับเกียร์เป็นห้าเกียร์เดินหน้าหนึ่งเกียร์ถอยหลังระบบวิทยุเรือนไมล์อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆยังสามารถใช้งานได้เป็นปกติดีนะครับโดยรวมแล้วสภาพภายในของรถคันนี้ถือว่าอุปกรณ์ค่อนข้างที่จะครบและสมบูรณ์อย่างมากๆเลยนะครับ เครื่องยนต์ของรถคันนี้เป็นเครื่องยนต์เดิมที่ติดตั้งออกมาจากโรงงานเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์รหัส ซี เอช เอฟ หนึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ แรงม้าเครื่องยนต์แบบฝาขาวนะครับโดยรถคันนี้สภาพเครื่องนั้นเป็นเครื่องเดิมๆนะครับเรายังไม่ได้ล้างแต่รับประกันว่าเครื่องของรถคันนี้นั้นสภาพดีอย่างมากๆเลยนะครับน้ำในหม้อน้ำไหลหมุนเวียนเป็นปกติดีน้ำไม่ดันนะครับความร้อนของตัวรถขึ้นเป็นปกติดีน้ำมันเครื่องไม่มีไอไม่มีดันนะครับซึ่งสภาพโดยรวมของเครื่องยนต์รถคันนี้ยังสามารถใช้งานกันได้อีกยาวๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ดูคลิปเรามาจนจบ และขอฝากอีกหนึ่งช่องทางการติดต่อของพวกเราที่ Facebook Fanpage เม็กมอเตอร์คาร์ ซื้อขายรถบรรทุกมือสอง ฝากเข้าไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ เพราะจะมีการอัปเดตของรถบรรทุกมือสองที่เข้ามาใหม่อยู่ตลอดเวลาเลยนะครับ